ทุกคนต่างมีความเชื่อ ที่แตกต่างกันออกไป ความเชื่อเหล่านี้บางทีมันก็มาจากพื้นฐาน จากสิ่งแวดล้อม จากที่ที่เราเคยเกิดเคยอยู่ เป็นขนบธรรมเนียมประเพณี สิ่งที่ คนได้ ทำสืบต่อกันมา แต่ว่าบางทีก็ตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายเรา มีความ เชื่อแล้วก็ถือปฏิบัติ กันมาอย่างนี้นะ ดังนั้นความเชื่อนี่ถ้าเป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์นี่ก็ดีนะ มันทำให้เราเกิดความมั่นใจนะ ถ้าในทางพุทธศาสนาว่าความศรัทธานั่นแหละ ความศรัทธานี่มาเป็นเริ่มต้น ถ้าเราศรัทธาที่จะ ทำอะไรแล้วนี่มีความ ฉันทะนี่ขึ้นมานี่ สิ่งเหล่านั้นมักจะได้ผลดี แต่ถ้าเราไม่มีความเชื่อไม่มีความศรัทธานี่บางทีเราก็ อ่อนแอ มันก็ว่ามันไม่มีหลักของใจเรา กลายเป็นไม้หลักปัก เลนไป อันนั้นการปลุกความเชื่อให้ตัวเองเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่สำคัญ บางทีการได้ยินได้ฟัง การคบสัตบุรุษการมีกัลยาณมิตรอย่างนี้ ทำให้เรามีความเชื่อความศรัทธามากยิ่งขึ้น มันเป็น อาหารของความเชื่อเนี่ย ดังนั้นแล้วนี่ การที่ เราเริ่มต้นในการที่จะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองขึ้นมาเนี่ย มันก็กลายเป็นสิ่งที่ ดีในชีวิตเรา เพราะว่าเรากล้าที่จะ เชื่อ กล้าที่จะเปลี่ยน เชื่อนี่ เชื่ออะไรเราเชื่อในการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านะ มีความศรัทธานะ ตถาคตโพธิศรัทธานะ กลายเป็นความเชื่อนะ กับ พระพุทธเจ้า หรือว่าเราศรัทธาในคำสอนของท่านในพระรัตนตรัย เป็นความเชื่อ เวลาที่เรากราบพระเราจะ ว่าเป็น ที่พึ่งนะเป็นนาถะ พุทโธเมนาโถ ธัมโมสังโฆเมนาโถ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้าใช่ไหม นาโถเป็นคำว่านาถะ แปลว่าที่พึ่ง อนาถาเนี่ยคนที่ไม่มีที่พึ่ง ชื่อของอนาถบิณฑิกะเศรษฐีใช่ไหม เป็นเศรษฐีผู้ให้ก้อนข้าวแก่คนที่ไม่มีที่พึ่ง นะ อันนี้เป็น ทีนี้ถ้าเรามีที่พึ่งเรามีความเชื่ออย่างนี้แล้วเนี่ย เรามีที่พึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้เราไม่ค่อนแค้นงอนแงนไม่ซัดสาย นะมีความมั่นคงมั่นใจ ในสิ่งที่เราทำในทางที่ผู้รู้เหล่านั้นนะดำเนิน เหมือนกันกับบท ไตรสรณคมพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสังฆังเราไปติยานตน แม้ครั้งที่สอง แม้ครั้งที่สาม นะ เป็นที่พึ่งที่ระลึกนะ คัจฉามิ ไปสู่ที่พึ่งที่ระลึก อันนี้ ระหว่างที่พึ่งที่ระลึกกับ เป็นที่ ให้เราได้เกิดความเชื่อขึ้นมามีความใกล้เคียงกัน เรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่เป็น นาถะ เป็นคนที่ มีที่พึ่ง ส่วนคัจฉามิพุทธังธัมมังสังฆังนั้นก็เป็นที่ระลึกถึง ก็เกิดความใกล้เคียงกัน พอเรามีความศรัทธาในพุทโธธัมโมสังโฆขึ้นมา คัจฉามิในการเข้าไปถึงนี่ ต่อไปสิ่งที่เราจะทำก็คือมันเกิดความมั่นใจ เกิดความที่จะ มีที่พึ่ง ที่ มั่นคงได้ เพราะสิ่งเหล่าอื่นนั้นเป็นที่พึ่งไม่ได้เลย อาจจะมีบางบทนะบอกว่าอัตเหตโนนาโถนะตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนะ แต่มันก็จะมีบทต่อไปอีกว่า บุคคลอื่นใครเราจะเป็นที่พึ่งได้เมื่อบุคคล มีตนอันฝึกดีแล้วเนี่ยย่อมได้ที่พึ่ง หมายความว่าไงหมายความว่าการที่เราจะ อัตเหตโนนาโถได้นั้นน่ะ มันก็ต้อง เกิดจาก อัตตาที่ต้องฝึกตัวเอง นะ เป็นอัตตาหิที่มันต้องฝึกตัวเองแล้ว มันไม่ใช่ว่าจะเอาตัวเองเป็นที่พึ่งดื้อๆขึ้นมา ซึ่ง มันก็ต้องมี นะมีนาถะอย่างนี้นะมีคัจฉามิอย่างนี้ มีการเข้าไปถึงมีการที่บ่มลงมีการที่ นะหยั่งลง เกิด ความเป็นตกผลึก นะขึ้นมา ในสติปัญญาของตัวเองเนี่ย อันนี้เราจึงจะเรียกได้ว่าเป็น ได้ที่พึ่งที่ระลึกที่แท้จริงนะ แต่นี่การพึ่งการระลึกนี่ก็ไม่ใช่ว่าเราพึ่งพิง ถ้าเราพึ่งพิงนี่ มันก็จะทำให้เราล้มแต่ว่าเป็นลักษณะของการพึ่งพา นะพึ่งพาเนี่ยคือเราได้ประพฤติปฏิบัติตามนั่นแหละ ว่าทำไมเราต้องเปลี่ยนใจเรา เราต้อง นะ มามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึกนะ เพราะอะไรเพราะว่ามันจะได้ เริ่มดำเนินการ จะได้เริ่มที่จะลงมือประพฤติปฏิบัติ เริ่มที่จะหันหน้าเข้ามาปล่อยศรัทธาออกมา ในการที่จะฝึกฝน แล้วก็พัฒนาตัวเองนี่แหละ ถ้าเราไม่ได้ปล่อยศรัทธาไม่ได้ เริ่มต้นไม่ได้ตั้งใจอย่างนี้ การที่จะฝึกฝนตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องยากมากนะ บางคนตั้งใจดีดีนะ อยากจะมาอยู่ประพฤติปฏิบัตินะเนี่ย นะแต่พอ ผ่านไปสักระยะหนึ่งอย่างนี้ก็พ่ายแพ้ต่อกิเลสตัวเอง ไม่ได้ที่จะ ฝึกฟื้นไม่ได้ที่จะทำให้มันเป็น มีที่พึ่งจริงๆ แทนที่พุทโธธัมโมสังโฆ เมนาโถ เป็นพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า แล้วก็กลายเป็นว่าไปพึ่งกิเลสแทนทีนี้ ไปพึ่งความขี้เกียจไปพึ่งความ อ่อนแอไปพึ่ง อบายมุขแทนนะ อันนี้เรา พูดแต่ปาก แต่ว่าเราทำไม่ได้ ไม่ได้ลงมือกระทำ เพราะอะไรเพราะว่ามันขาดการเข้าถึงนี่แหละขาดการเปิดใจ จะบอกว่ามีศรัทธาหรือก็ ไม่เต็มร้อยหรอก เพราะถ้าคนมีศรัทธาแล้วนี่มีฉันทะแล้วนี่ สิ่งที่มันจะตามมาก็คือความภาคเพียร ความอดทนนะ นั้นพระพุทธเจ้าท่านสรรเสริญนะบุคคลที่ มีความเพียรมีที่พึ่งมีที่ระลึกถึงอย่างนี้เนี่ย เพราะว่าเรากล้าที่จะ ฝืนตัวเอง อย่างเราเคย ติดอะไรมาเนี่ยบางคนติดโทรศัพท์นะติดเพื่อน นะติด บุหรี่ติดเหล้าติดกาแฟอะไรเงี้ย หวังที่จะ ออกจากติด เหล่านี้ แล้วก็มาระลึกถึงเป็นที่พึ่ง มีข้อประพฤติปฏิบัตินะมีกฎมีระเบียบต่างๆบางคนนี่ติดเหล้านี่ มันจะมีอยู่บางที่นะเขาให้ไปสาบานออกเหล้าไปเอายาเอารากไม้เอาอะไรให้กิน แล้วก็อ้วกออกก็สาบานปฏิญาณตนว่าจะไม่กลับไปยุ่ง ไม่กลับไป วุ่นวายกับมันอีกนะ บางคนก็ทำได้ นะพอมีที่พึ่งพอมีหลักอย่างนั้นแล้วก็ทำได้ บางคนก็ กลับไปเป็นเหมือนเดิมอีก เพราะอะไรเพราะว่า มันไม่ได้มี ความศรัทธาไม่ได้มีความเชื่อมั่นจริงๆหรือบางทีก็ศรัทธานะแต่ว่า ด้วย อำนาจกิเลส สิ่งแวดล้อมเดิมๆบางทีก็กลับไปหาเพื่อนนะ กลับไปหาเพื่อนเดิมๆกลับไปเป็นบรรยากาศเดิมๆ มันทำให้เกิดความ อ่อนแอ นะเกิดความ คุ้นชินเดิมๆขึ้นมา อันนั้นมันขาดองค์ธรรม นะซึ่งองค์ธรรมต่างๆนี่ ขาดธรรมะนะขาดความศรัทธานั่นแหละ บางทีบางหมวดมันก็ต้องทำให้มันหมดทั้งครบชุดทุกอย่าง อย่างเช่นอิทธิบาทสี่อย่างเงี้ยนะ เราเคยได้ยินได้ฟังกันว่า มันเป็นธรรมของความสำเร็จใช่ไหมล่ะ ว่าฉันมีความฉันทะนั่นแหละมีความพึงพอใจ นะมีความพึงพอใจที่เราจะออกจาก ความทุกข์ มีความพึงพอใจที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง โดยการแสวงหาความสุขให้แก่ตัวเองอย่างนี้ มีความพอใจอย่างนี้แล้วนี่ ตัววิริยะก็คือความภาคเพียร ภาคเพียร ลงมือปฏิบัติอะไรมันคือความสุขนะที่เราเคยแสวงหากันแต่ก่อน เมื่อเห็นความสุขแล้วนี่ อะไรมันคือความ ละ เหตุของทุกข์ อะไรมันคือการทำให้ทุกข์สิ้นไปอย่างนี้ มันก็เริ่มแสวงหาคำตอบขึ้นไปเรื่อยๆพอมันรู้ว่า พอที่จะ อะไรเป็นเหตุให้ความทุกข์สิ้นไปอะไรเป็นเหตุให้เราละทุกข์ได้ละเหตุของความทุกข์ได้อย่างนี้ มันก็เริ่มที่จะมีความภาคเพียรขึ้นมา ในขณะเดียวกันนี่สภาพจิตที่มัน จดจ่อ สภาพจิตที่มันตั้งมั่นก็จะเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเรา ไม่ได้ วาดความคิดไปในสิ่งเหล่าอื่น แต่ว่าเราจดจ่ออยู่กับ สิ่งที่เราพึงพอใจ อยู่ที่ความภาคเพียร ที่เราได้ตั้งใจเอาไว้ดีแล้ว เกิดกลายเป็น ความจดจ่อขึ้นมา ดังนั้นความจดจ่อของใจแหละมันทำให้ใจเรามีพลัง ทำให้ความทุกข์ต่างๆทำให้สิ่งต่างๆที่ มันมาครอบงำใจเรานี่มันแทงทะลุออกมาได้ นะบางทีบางแห่งท่านก็เปรียบว่าปัญญาเหมือนกับ เป็น นะเข็มนะที่ว่ามันมีความแหลมคม นะเป็นมีดเป็นเข็มที่ว่ามีความแหลมคม ที่มันสามารถนะชำแรกกิเลสออกไปได้นี่อันนี้เหมือนกันนะ ในชีวิตของคนเรานี่มันจะมีเรื่องให้มาทุกข์อยู่เป็นประจำแล้ว นะและขณะเดียวกันเนี่ย ปัญญาเนี่ยที่มันเป็นเครื่องเรียนรู้ทุกข์นี่มันก็จะมีมาคู่กันนะ กับปัญหานั่นแหละ ก่อนที่เราจะชำแรกแจกแจง ปัญหาไปได้นี่ ก่อนที่เราจะผ่านความทุกข์ไปได้นี่โอ้บางคนนี่ ก็ต้องเจอความทุกข์มากนะ มีญาตินะ ไปทำงานเคยไปทำงานที่ญี่ปุ่นปฏิบัติด้วย แล้วเคยมาเล่าให้ฟังว่าสมัยที่อยู่ที่ญี่ปุ่นน่ะ รู้สึกว่ายากลำบากมาก ชีวิตต้องไปต่อสู้ ดิ้นรนอะไรต่างๆมันหนึ่งแค่เล่าให้ฟังว่าทุกข์มากนะ พอทุกข์มากเลยก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรล่ะนะ ก็เลยดูมันเฉยๆเนี่ยดูความทุกข์เฉยๆ ดูซิว่ามันทุกข์อะไรทำไมมันทุกข์นักหนา ทะเลาะกับสามี การงานต่างๆค่าเช่าบ้านค่าอาหารอะไรต่างๆโอ้ทำไมมันถึงทุกข์อย่างนี้ แม้ว่าอุตส่าห์ปลีกตัวมาอยู่ประเทศที่เรียกว่าเจริญแล้วนะ สภาพอากาศก็ตามบุคคล ความขยันขันแข็งเทคโนโลยีความก้าวหน้าอะไรต่างๆนะ เราก็มาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยทำไมมันยังทุกข์มากขนาดนี้อย่างนี้ นะ พอความทุกข์อัดเข้าอัดเข้าแน่นเข้าแน่นเข้าเนี่ย คนเราจะเป็นอย่างนี้นะพอคนเรามีความทุกข์เนี่ยหนึ่ง ก็คือ จมหลงไปกับมันเลยทุกข์เต็มที่บางคนแสวงหาที่ออก ทางออกอย่างอื่นไปกินเหล้าไป ฆ่าตัวตาย ไปทำร้ายคนอื่นอย่างนี้ ประการที่หนึ่ง ประการที่สองเมื่อมีความทุกข์แล้วนี่ก็ มีสติมีปัญญาขึ้นมาว่าจะมีใครหนอสัก หนึ่งคนหรือสองคนพอที่จะ ช่วยเราได้ ญาติคนนี้ท่านเป็นคริสต์มาก่อนนับถือคริสต์นะ มานับถือคริสต์แล้วนี่แต่ว่าพ่อแม่ก็พุทธนี่แหละนะพ่อแม่ก็ถือพุทธ แต่ว่าตัวเองนี่ก็ไปนับถือคริสต์มาช่วงหนึ่งนะก็มีหลักมีเกณฑ์นะพอมีหลักมีเกณฑ์บ้างนะแต่พอ อะไรก็ตามเถอะนะว่า มันเกิดความทุกข์ขึ้นมานี่บางทีมันศาสนาเนี่ยบางทีก็เห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้นี่เพราะอะไรเพราะว่าเราไม่ได้เรียนรู้หลักแก่น นะ เรา เรียนตั้งแต่เผินๆนะ เจอกันครั้งแรกเนี่ยเมื่อสัก10 กว่าปีที่แล้วนี่ท่านก็ยังนับถือคริสต์อยู่นะ ก็ยังไปบวชไปอะไรบ้างนะ แต่พอมีโอกาสได้พูดคุยอย่างนี้ก็เล่าชีวิตให้ฟังว่าโอ้มันทุกข์มากช่วงนั้น ช่วงอยู่ญี่ปุ่นเนี่ย แต่พอดูมันเฉยๆเนี่ยโอ้ปรากฏว่าเนี่ย มันเกิดปัญญาขึ้นมา เกิดปัญญาที่จะชำแรกความทุกข์ที่จะแทงทะลุผ่าน ความทุกข์เหล่านั้นขึ้นมาว่านี่นะ ที่จริงเนี่ยโอ้ เรามาอยู่ที่นี่เราก็มาด้วยความตั้งใจของเรามีความภาคเพียร นะแล้วทำไมเราถึง ต้องทุกข์อย่างนี้เนี่ยเพราะทุกข์มันทุกข์อะไรทุกข์โอ้มันไปยึดไปแบกมันไม่มีใครทำให้เราทุกข์ได้ นอกจากจิตของเราเอง นอกจากใจที่เราตั้งไว้ผิดเองเนี่ย พอมันระลึกได้อย่างนี้แล้วมันก็วางลงทันว่านะมันอ๋อขึ้นมานะมันอ๋อขึ้นมามันวางลง นั่นคืออะไรนั่นคือตัวอย่างหนึ่งว่าบุคคลที่ บางทีนี่ มันไม่ต้องเรียกว่าศาสนาอะไรก็ได้ แต่ถ้ามีความทุกข์เข้ามาแล้วมันตกผลึกขึ้นมาแล้วเนี่ย มันมีปัญญาที่จะมันชำแรกชำระออกเนี่ย มันจึงจะวางได้ในกระบวนการของความทุกข์เนี่ย ของกระบวนการของการพ้นทุกข์เนี่ยมันก็มาจากความทุกข์นั่นแหละ ก็เปรียบเหมือนกับว่าดอกบัวนะดอกบัวที่มันสวยงามขึ้นมานะมันมาจากไหน มันมาจากโคลนตมนะ มาจากสิ่งสกปรกโสโครก กว่าที่มันจะเบ่งบานขึ้นมา ลอดปากปลาปากเต่าขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ยมันก็มาจากความสกปรกเหล่านั้นนะ มาจากสิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้น นั้นชีวิตของคนเราเนี่ยก็เหมือนกัน หากเรามี มีนาโถมีนาถะมีที่พึ่ง นะมีคัจฉามินะมีการระลึกถึงมีการ เข้าไประลึกถึงตั้งมั่นใน พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หรือว่าใน นะสิ่งที่ผู้รู้ทั้งหลายท่านได้ ผ่านมาอย่างนี้ พอเราเปิดใจพอเรา นะ ตั้งใจที่จะทำอย่างนี้ลงไปได้แล้วนี่ มันจะทำให้มันเห็นทาง นะทำให้เห็นทางที่เราจะออกจากมันจากสิ่งเหล่านี้ได้ จากสิ่งแวดล้อมเดิมๆแย่ๆอย่างนี้มันก็เปลี่ยน นะปรับเปลี่ยนเวลาของเราให้มัน อยู่อย่างปกติมากยิ่งขึ้น นะ บางทีมันอาจจะ เหนื่อยอาจจะหิวอาจจะฟื้นตัวเองนะ แม้ว่าเราเคยทำงานหนักมาก็ตามนะ บางคนมาบวชเนี่ยเคยเป็นทหารมาด้วยซ้ำไป นะแต่พอต้องมาอยู่มาฝึกฝนหนักๆเข้านี่มันบางทีก็รับไม่ไหวเหมือนกัน นะอันนั้นมันอยู่ที่เรา ฝึกฝนมันมายังไง นะมันก็อาจจะเหนื่อยแหละ สำหรับใหม่ๆแต่พอผ่านไปผ่านไปนี่มันก็จะ ค่อยๆเข้มแข็งขึ้น มันจึงจะเป็นกลายเป็นความ อดที่ไม่ต้องทน กลายเป็นขันติกลายเป็นความอดประเภทตีติขานะที่เคยพูดให้ฟังบ่อยๆ ขันติปรมังตโปตีติขานะขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่งนะ เพราะอดทนภาคเพียรตีติขาคือมันประกอบด้วยองค์สามนะ ว่ามันเป็นความอดทนที่ มีศีลมีสมาธิมีปัญญาอยู่ในนั้น นะเราทนทางดีมันดีอย่างนี้ นะทำไปนั้น ในความทุกข์ต่างๆมันก็ไม่ครอบงำใจเราได้เพราะอะไรเพราะว่าใจมันเข้มแข็งขึ้นมา มันมีภูมิคุ้มกัน มีเครื่องป้องกันใจ นะมีปัญญานั่นแหละนะที่มันชำแรกนะทะลุผ่านเกราะของความทุกข์ออกมา ว่าพอเมื่อคนเราตกผลึกมีสติปัญญาทะลุผ่านเกราะ นั้นออกมาแล้วนี่มันก็ไม่กลับไปทุกข์อย่างนั้นอีก ต่อให้เราไปเจอสถานการณ์เดิมๆเหมือนเดิม แต่ว่ามันก็จะไม่ทุกข์เหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะว่ามันได้เห็นแล้วมันได้ผ่านมาแล้ว มันได้เข้าใจแล้วอย่างนี้ มันก็จะกลายเป็นว่าพอเจออะไรนี่มันก็จะเห็นเป็นเรื่องธรรมดานะ เห็นเป็นเรื่องธรรมดานะมันเป็นอย่างนั้นนะ คนก็เป็นอย่างนั้นนะบางคนก็ ดีนะบางคนก็ไม่ดี บางคนก็ดีมากบางคนก็ดีน้อยอย่างนี้ บางคนก็เข้าใจง่ายบางคนก็เข้าใจยาก สูงต่ำดำขาวนี่ไม่เท่ากัน แล้วก็ทำให้เราเข้าใจคน พอเราเข้าใจคนเราก็จะไม่ไปทุกข์กับคนแล้วทีนี้ ที่เราทุกข์ทุกวันนี้มันทุกข์กับคนทุกข์เพราะคน ที่จริงแล้วก็ทุกข์เพราะใจตัวเองนี่แหละนะไม่ได้ทุกข์เพราะคนหรอก ทุกข์เพราะใจที่ไม่เข้าใจคนนี่แหละนะมันก็เลยทุกข์นะ บางคนมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะ มันคนกันผสม นะผสมผสอะไรกันก็ไม่รู้นะ นี่แหละว่าถ้าเราไม่ทุกข์กับคนแล้วต่อไปเราก็ไม่ทุกข์กับสิ่งของไม่ทุกข์กับหมาไม่ทุกข์กับแมวนะก็ต้องเริ่มต้นนี่แหละถ้าเรามีที่พึ่ง เป็นจุดเริ่มต้นมีความศรัทธามีนาถะนะ มีนาถะแล้วก็คัจฉามินี่แหละที่การเข้าไปถึง เข้าไประลึกตั้งมั่นถึงเชื่อมั่นในคุณงามความดี เชื่อมั่นในบุญกุศลในสิ่งที่เราได้ทำเข้ามา อย่างนั้นมันก็จะค่อยๆเป็นบาทฐาน เป็น พื้นฐาน ให้จิตของเรามันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ได้เติมน้ำดีเข้าสู่ใจเรา ส่วนน้ำไม่ดีก็ค่อยๆ ชำระล้างมันออกหมดไปหมดไป ถ้าเราเทน้ำดีเข้าทุกวันทุกวันเนี่ยน้ำไม่ดีน้ำเก่ามันก็ออกไปออกไป อย่างนั้นนี่ก็ให้เรานั้นอดทนฝึกฝนไปเถอะ นะรักษาใจของตัวเองนะมันคุ้นชินกับสิ่งดีๆนะ เพราะว่ามันคุ้นชินกับสิ่งไม่ดีกับความทุกข์นี่มาก็มากนะ การที่จะเปลี่ยนมันมาให้คุ้นชินกับสิ่งที่ ดีสิ่งที่มีความสุขนี่มันก็ จะกลายเป็นเรื่องยาก แต่ถ้ามันก็ไม่ยากเกินไป มันก็ไม่ลำบากเกินไปสำหรับคนที่มีความเชื่อมั่น คนที่มีศรัทธาคนที่ตั้งจิตตั้งใจมา อย่างนี้มันก็จะทำให้เป็นเรื่องง่ายอยู่ ฉะนั้นแล้วนี่ ถ้าสติปัญญาสมองเรายังไม่เสื่อม ยังพอมีกำลังเรี่ยวแรงอยู่อย่างนี้นี่ ก็รีบเร่งกัน ทำความภาคความเพียร รอให้สมองเสื่อมรอให้แก่ก่อน ถึงมาเข้าวัดเข้าวามาประพฤติปฏิบัติอย่างนี้ มันก็จะเป็นการช้าไป สติกำลังอาจจะถดถอยลงไปเรี่ยวแรงกำลังก็อาจจะเสื่อมไปแล้วนี่นะ ทำให้เป็นเรื่องลำบากอยู่ อันนั้นแล้วนี่ก็นั่นแหละ เราอยู่ที่ไหนเราก็ทำได้ เปิดจิตเปิดใจเปิดศรัทธา มีนาถะมีที่พึ่ง มีคัจฉามิมีที่ระลึกถึงนั่นนะให้เราได้ไปเข้าถึง ใน สิ่งที่ผู้รู้ทั้งหลายท่านได้ดำเนินมา นะถึงความเป็นพุทธภาวะ นะ เป็นธรรมภาวะเป็นสังฆภาวะ ให้มันเกิดขึ้นแก่จิตแก่ใจของเราเองนะ เดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน